สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะวันนี้เรามาทำอะไรง่ายๆในบ้านอีกแล้วค่ะทำโลชั่นนะคะซึ่งทำไม่ยากโดยที่เราจะแบ่งเป็น part 2อันนะคะก็คือ part ที่เป็นน้ำร้อนนะคะซึ่งน้ำร้อนเนี่ยเราจะใส่กับน้ำกับ PG นะคะก็คือ เป็นสารเกลือสลีนตัวหนึ่งนะคะซึ่งทีนี้เรามาทำ part A กันก่อนค่ะโดยที่เราจะต้องไปใส่ส่วนนี้ก็คือส่วนของ part A เนี่ยจะเป็นส่วนของน้ำมันนะคะซึ่งเราจะต้องไปตุ๋นในไมโครเวฟนะคะซึ่งทีนี้มันจะมีส่วนประกอบดังต่อไปนี้ค่ะ1นะคะ macadamia oil นะคะ2นะคะ shea butter ค่ะ นี่ออกมาทีละอันเนาะ และ3นะคะ อันนี้ PG นะ อันนี้วิตามิน B3 เราจะใส่หลังสุดนะ ส่วนอันนี้นะคะ GN นะคะ และอันนี้ก็คือ AP Wax นะคะตัวเชื่อมน้ำกับน้ำมันนะ แว็กก็แว็กซีนะคะตัวทำให้ครีมข้นนะ G2 ก็คือกะสารกันบูดนะคะซึ่งทีนี้เราก็จะมาทำในส่วนนี้ก่อนนะคะโดยที่เราจะต้องต้มน้ำนะคะให้เดือดเลยนะคะ เพื่อจะใส่ PG นะคะอันนี้เราแยกไปเลยนะ ส่วนอันนี้เราก็จะใช้ shea butter นะคะอยู่ที่ประมาณ16 กรัมนะคะเอ้ยไม่ใช่ shea butter อยู่ที่ 6.7 กรัมนะคะและ macadamia oil อยู่ที่17 กรัมนะคะ Macadamia oil มันจะช่วยในเรื่องของริ้วรอยนะคะส่วน shea butter เนี่ยเหมาะสำหรับคนผิวแห้งอย่างนุ่มมากเลยนะคะและมันก็ไม่เป็นอันตรายนะอันนี้ macadamia oil หมดนะนุ้ก็ใช้น้ำมัน ดอกทานตะวันแทนนะคะซึ่งน้ำมันดอกทานตะวันเนี่ยมีผลอะไร น้ำมันดอกทานตะวันอันนี้เยอะอีกแล้ว เดี๋ยวไปลดในส่วนของ shea butter แล้วกันคือน้ำมันดอกทานตะวันเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องวิตามินอ e สูงนะคะซึ่งทำให้ผิวเราไม่แห้งกร้านนะคะก็อันนี้จริงๆมันจะต้องได้ประมาณ17บวก17เป็น เท่าไหร่เอ่ย 24 ถูกไหมอันนี้เราได้21แล้วเราก็ต้องใส่ shea butter อีก ให้ได้เป็น24นะคะ ต้องแม่นนิดนึงนะ Shea butter นี่แบบ ยิ่ง shea butter หรือ cocoa butter ที่ดีอะค่ะทำให้ผิวเราไม่แห้ง พวก shea butter เนี่ยเราสามารถที่จะเอามาทาสดๆได้เลยนะแต่มันจะมันมากเลยนะ24พอดีเลย นะคะที่เหลือก็สามารถ ที่จะ ทาขาทาอะไรอย่างเงี้ยได้นะ น่องอะไรเงี้ย พวกเนี้ยค่ะพวกเนี้ยเราใช้ทาลงไปได้เลย นะ shea butter ดีมากกับผิวเรานะคะเพราะว่า shea butter มันจะเข้มข้นมากกิโลหนึ่ง ถ้าของดีๆเลยของที่แบบเขาขายในห้างเลยอะของเมืองนอกเนี่ยเขาจะมาแบ่งเป็นตลับแต่จริงอะมันจะมีเป็นกิโลขายด้วยนะ เนี่ย ผิวไม่แห้งเลยนะคะ shea butter ซึ่ง shea butter แล้วนะคะทีนี้เราก็จะใช้ในส่วนของ GMS นะคะกับแว็กซีนะคะและ A6 นะคะกับ A25 ตัวนี้เป็นตัวเชื่อมน้ำกับน้ำมันนะซึ่งตรงนี้นุกขอ ใช้ถ้วยตวงนะคะ Shea butter เนี่ยส่วนมากเขาจะนำมาจากแอฟริกานะคะ ทีนี้นุกจะขอใช้เป็นถ้วยตวงแบบนี้นะคือใช้แล้วทิ้งเพราะมันเป็นเคมีภัณฑ์นะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะใช้ GMS นะคะอยู่ที่20 กรัม เทลงไปเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น A25 นะคะตัวเชื่อมน้ำกับน้ำมันนะ A25 ใช้อยู่ที่ประมาณนะคะ 3.3 กรัม 4 กรัมนะคะ ค่ะแล้วก็ A6 นะคะ ตัวช่วยในการทำอีกตัวหนึ่งนะ อยู่ที่10 กรัมแต่เราชั่งที่เป็นอันนี้ก่อนก็คือแว็กซีนะ ใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไมโครเวฟให้มันละลายนะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะสามารถคอมเมนต์ถามได้นะ แล้วก็ A6 ค่ะ มันจะยากมากเลย A6 เนี่ย ขอใช้มีดนะ เพราะมันเหมือนเทียนไขอะค่ะพาราฟินนะ โอเค เอาล่ะ ทีนี้นะคะ นี่อะไรวะเนี่ย หมดแล้วนะคะทีนี้เราจะเอาไปตุ๋นกันค่ะ ทีนี้เราจะเอาไปตุ๋นกันนะคะโดยที่เราใช้ไฟนะคะในไมโครเวฟเนี่ยต่ำสุด ไฟกลางนะถึงจะต่ำมาก ประมาณ1 วิ2 วินะคะ ทีนี้เรามาทำในส่วนที่2นะคะก็คือส่วนของ น้ำอุ่นนะคะเราใช้น้ำอุ่นนะคะที่300 กรัมนะคะ น้ำต้มสุกภาชนะทุกอย่างที่จะทำนะคะคุณจะต้อง ที่250นะอุ๊ยเกิน300 กรัมพูดผิดอีกแล้วนะคะภาชนะทุกอย่างนะคะที่จะต้องมาทำเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยคุณต้องลวกให้สะอาดนะ คะ แล้วใส่ PG เข้าไปนะคะ PG ก็คือทำตัวทำให้ลื่นนะ นี่ไม่เคลียร์ออย ใส่นะคะคนไว้ นะคะ เดี๋ยวรอข้างในนู้นออกมาก่อน คนไว้เลยค่ะ อันนี้ยังไม่นั่น รออีกแป๊บหนึ่ง ค่ะทีนี้เราจะเห็นมันละลายหมดแล้วนะคะค่อยๆเทส่วนผสมส่วนที่2นะ ใส่ลงในส่วนที่1นะ เทนะคะให้เป็นสายนะคะ มันก็จะเห็นว่าน้ำเริ่มทำกริยาแล้วนะคะ มันก็จะขุ่นขึ้นนะ คนเลยค่ะคนไปเรื่อยๆ เทให้หมดนะคะ คนจนเย็นค่ะ มันก็จะกลายเป็นโลชั่นนะ
อืม
ค่ะ ทีนี้เราก็ต้องบรรจุใส่
โอ้ไม่เห็น เห็นบอกให้เห็นแค่กองครีมเธอก็ยกขึ้นมาปนันก็เห็นหน้าเธอหมดเลย
ค่ะ ทีนี้
เดี๋ยวเอาแค่ไหน
เห็นแค่บนนี้
มันไม่เห็นเลยมันเห็นหน้าเธอกัน ตรงยับมันทับตรงนี้เลย
ก็ข้างบนมันถ่ายไม่ได้
อืม
พอแล้ว
อืม
ค่ะ ทีนี้เราก็ต้องทำความสะอาดภาชนะนะคะ ที่จะบรรจุครีม โดยที่เราจะใช้แอลกอฮอล์หรือไม่ก็ลวกกับน้ำนะคะ น้ำที่เขาเรียกว่าเป็นน้ำร้อนนะคะ ก็ทำความสะอาดก่อนนะ ซึ่งทีนี้ในขั้นตอนสุดท้ายของการทำครีมเนี่ย เขาจะให้ใส่สารสกัด ซึ่งนุ๊กจะใช้สารสกัดคืออะโลเวล่านะคะ ก็คือสารสกัดเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวเรา ซึ่งสูตรที่นุกสอนไปเนี่ย อันนี้ค่อนข้างยุ่งยาก แต่จะมีสูตรอีกสูตรหนึ่งนะคะ ทำง่ายมากนะคะ เบบี้มาก ก็ใส่ไปประมาณ2 ซีซีนะคะ คนให้เข้ากันกับครีมที่เราทำไว้อะนะคะ คนเลยนะคะ ให้มันเข้ากันนะคะ ทีนี้เราก็จะตักครีมใส่กระปุกค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็เช็ดนะคะ เพื่อให้มันสะอาดที่สุดนะ ทีนี้นะคะ ก็เช็ดที่มันเลอะนะคะ ด้านข้างทั้งหมด นะ อันนี้นะคะเป็นครีม บำรุงผิวนะคะ ซึ่งอันนี้นุกจะไม่ใส่แม้แต่ สารกันบูดนะ เนื่องจากสารกันบูดมันช่วงนี้นุกแพ้ อันนี้เป็นครีมทาตัวทามือนะคะ ที่นุกใช้อยู่ประจำนะ มันก็จะซึม ครีมที่ดีคือซึมนะคะ เพราะว่าส่วนผสมเราใช้แต่ส่วนผสมที่ดีๆงั้น อันนี้นุกไม่ได้ขายแต่มาสอนทำนะคะ จริงๆเนี่ยมันจะมีอีกสูตรหนึ่งที่ทำง่ายมากนะคะ อันนี้ก็จะเก็บไว้นะคะ ก็คือใช้ประมาณ1อาทิตย์หมดนะคะ มันเป็น ดูได้ นะคะ ก็จะซึมเร็วมากครีมที่ดี เพราะว่าเราใช้แต่น้ำมันดีๆทั้งนั้นนะคะ ก็ทีนี้นะคะ ก็หลังจากนี้ก็จะเก็บไว้ส่วนที่เหลือเนี่ยนุกจะเก็บใส่ตู้เย็นโดยที่ใส่ถุงพลาสติกไว้นะคะ และพอเรานำมาใช้เราก็เอามาใส่นะคะ โดยที่เราจะบางครั้งเราไม่อยากสัมผัสโดยตรงเราก็ใช้ที่ตักครีมอย่างนี้ นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะคะ ซึ่งสูตรนี้อาจจะซื้อของส่วนผสมยุ่งยากไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวสัญญาว่าสูตรหน้าจะซื้อของผสมง่ายมากนะคะ หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปแม้แต่ร้าน ศึกษาภัณฑ์นะคะ ซึ่งศึกษาภัณฑ์เราก็จะรู้ว่ามันมีทั่วไปเลยนะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เอ ท่าครีมไม่ดีดิ ให้มันสวยๆไม่รู้จะไปเลย เอาเมียท่ายไปมาเดิน